สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ สิบนะครับเดือนกรกฎาคมนะฮะซึ่งเป็น เดือนที่ดาวร้ายๆนะฮะเขายังทำมุมเร่งงานนะครับพวกเราพวกเรากันอยู่นะฮะเรียกว่าทั้งดาวอังคารนะครับดาวแห่งเรื่องของความรุนแรงนะครับหรือว่า God of War ครับเทพแห่งสงครามนะฮะโคจรเล็งดาวเสาร์โทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์ดันมารวมนะครับมารวมกันปุ๊บนะครับมันก็กลายเป็นเรื่องของความรุนแรงที่ก่อให้เกิดเรื่องของเลือดตกยางออกนะครับเรื่องของระเบิดนะครับเรื่องของฟืนไฟนะฮะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยแล้วก็เรื่องของยานพาหนะนะครับในช่วงนี้ต้องระวังมากๆครับมีเหตุปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดเรื่องของรถนะครับหรือ ทางบกทางเรือทางอากาศอะไรพวกนี้นะครับคือ safe safe ด้วยนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้ครับดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์ครับนี่ผมพูดคร่าวๆนิดนึงฮะ ดาวคู่นี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะฮะแล้วก็เรื่องของเงินสดนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะมีเหตุปัจจัยให้ปัญหาความรักนะครับมันก่อตัวเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะรวมถึงเรื่องของการเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกกันเลยนะครับ ใครที่มีความลับนะฮะในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะฮะใครที่มีชนักปักหลังนะครับช่วงนี้ก็อย่าหรือใครที่มีแผลนะฮะก็ซ่อนแผลตัวเองดีๆไว้นะครับก็เรียกว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากันได้นะครับก็ทำอะไรให้มันเคลียร์ให้มันคลีนนะแล้วก็ปัญหาชีวิตคู่ครับก็ต้องเตือนว่าถ้าช่วงนี้เราเกิดปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายแก่ใจหรือว่ามีปัญหากับคนในครอบครัวก็ใจเย็นๆครับรออีกนิดนึงครับ รออีกนิดนึงก็คือประมาณช่วงเดือนหน้าถึงจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นครับแต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าโอเคช่วงนี้ระวังเรื่องของ อารมณ์นะฮะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ระวังเรื่องของชีวิตคู่นะครับแล้วก็มิจฉาชีพนะครับโอเคนะเพราะว่าช่วงนี้อันตรายนะครับเพราะว่าดาวร้ายๆอยู่ด้วยแถมดาวเสาร์ดาวแห่งความมั่นคงของ ของครอบครัวของบ้านเมืองนะครับโคจรวิปริตอยู่นะฮะฉะนั้น ผมว่า ไม่ง่ายนะฮะ ความลงตัวเรื่องของการเมืองเรื่องก็ตามนะฮะมันยังไม่ง่ายครับเพราะว่าดาวเสาร์ความมั่นคงมันยังวิปริตอยู่นะครับมันก็จะก่อให้เกิดความผันผวนนะฮะก่อให้เกิดเรื่องการแทงข้างหลังหักหลังนะครับหรือว่าก่อให้เกิดความยืดเยื้อนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันความมั่นคงเมื่อโคจรถอยหลังนะครับมันก็เหมือนกับว่ามันเดินไม่ถึงสักทีนะฮะมันเดินถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความยืดเยื้อนะครับไปสักระยะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลุ้นว่าทุกอย่างจะจบแล้วก็ลงตัวในเร็ววันไม่เร็วนะฮะ ตามดาวตามโหราศาสตร์ดูแล้วยังยืดเยื้อนะครับโอเคนะก็ว่ากันไปตามดาวนะฮะมาครับเรื่องของเลขสีมงคลครับมีดังนี้ฮะนี่เดี๋ยวที่ผมความจำดีฮะเพราะว่าไม่ค่อยพลาดนะครับเรื่องของเลขสีมงคลนะฮะ ไม่ค่อยแบบลืมอะไรนะฮะมาครับเลขแรกที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลขหกนะครับต่อมาเลขแปดนะครับต่อมาเลขเจ็ดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือเลขสามนะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าเลี่ยงๆนะฮะคือ เลขหนึ่งนะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีเหลืองนะครับสีต่อมาคือสีม่วงครับสีต่อมาครับคือสีน้ำเงินครับแล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำนะฮะแล้วก็สีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือว่ามักไม่ค่อยได้ใช้กันคือสีแดงนะครับตามปกติเลยหลักทักษะนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับอ่าจะบอกว่าเออมีคลิปนะฮะมีคลิปเรื่องของทำไมใกล้วันสำคัญของชีวิตครับนี่ฮะ มักเจอเรื่องร้ายๆครับมักเจออุบัติภัยนะฮะบางที ยกตัวอย่างนะครับงานบวชใช่ไหมกำลังจะบวชที่เขา พูดกันถึงเสมอว่า เวลาบวชเนี่ยอย่าออกไปไหนนะนะครับ สมัยโบราณนี่เขา ให้เข้าไปในวัดนะครับเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนครับเขาไว้ให้ เรียกว่าพวกภัยทั้งหลายสมัยโบราณเขากลัวเรื่องของมารผจญนะฮะแล้วก็กลัวเรื่องของ เรียกว่ามารผจญที่ไม่ใช่มาจากเป็นพวกผีสางนางไม้อย่างเดียวครับบางทีเป็นคนนะครับ บางทีแบบ นาคครับจะบวชนะครับเขาก็มีแฟนก่อนหน้านะครับฉะนั้นพอมีแฟนปุ๊บ ปรากฏว่ากลัวว่าแฟนครับมันก็มีหลายเหตุการณ์สมัยก่อนนะครับที่มาทำให้ไม่ได้บวชอะไรเนี่ยครับมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เยอะนะครับฉะนั้นเขาก็เลยกลัวกังวลนะครับหรือนะครับบางคนจะบวชจะเบียดนะครับจะแต่งงานเนี่ยนะครับก็จะมีเหตุปัจจัยนะครับที่รอยต่อของชีวิตของคนเรานะครับไม่ใช่ว่าแค่งานบวชการแต่งงานนะครับยังมีเรื่องของเรียนจบนะครับกำลังจะเรียนจบนะครับแล้วก็อยู่ๆก็มีอุบัติเหตุนะครับมีสมัยก่อนก็จะมีข่าวพวกนี้บ่อยแล้วก็วันรับปริญญาครับกำลังจะเดินทางนะครับก็ปรากฏว่ามีรถล้มรถคว่ำนะครับก็ไม่ได้มารับนะครับมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับฉะนั้นทำไมรอยต่อของชีวิตคนเราจริงวันเกิดก็มีเนาะแล้วก็ วันย้ายงานนะครับหรือเปลี่ยนงานนะครับรวมถึงวันที่ ย้ายบ้านนะครับก็มีครับก็คือรอยต่อของชีวิตเรานะครับ มันจะมีเหตุการณ์อย่างครับผมจะบอกว่าถ้าเป็นหลักโหราศาสตร์นะครับดาวใหญ่ๆนะครับ พอชนกันก็ปึ้งหรือว่าพอเล็งกันหรือว่าทำมุมโยกเอียงกันปุ๊บกับดวงชะตาของคนคนนั้นนะครับถ้าเป็นดาวของความเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตคู่ชีวิตงานชีวิตเงินนะครับมันก็จะมีการ spark กันปุ๊บแล้วบางทีมันจะเป็นดาวร้ายๆกับดาวดีๆพอเจอกันปึ้งปุ๊บยกตัวอย่างสมมติดาวพฤหัสดาวแห่งเทพแห่ง เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยดาวเสาร์ครับเทพแห่งความเลวร้ายหรือว่าเรื่องร้ายๆครับพอเจอกันปึ้งปุ๊บนะฮะเสาร์เจอพฤหัสที่ไรนะครับมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติชีวิตใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องดีๆมันก็เกิดคือการเปลี่ยนแปลงนะฮะดาวเสาร์อิทธิพลของดาวตัวมันเองมันคือความร้ายมันก็ส่งผลได้ร้ายผสมควบคู่กันไปด้วยนะครับถ้าดวงอ่อนในช่วงนั้นหรือดวงตกช่วงนั้นนะครับก็กลายเป็นว่ามีการโยกย้ายหรือกำลังจะโยกย้ายแต่กรรมตัดรอนหรือว่าดาวร้ายมันก็เล่นงานควบคู่ไปด้วยดวงไม่ดีมันก็กลายเป็นไม่ได้ไปไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พบหรือไม่ได้ประสบหรือไม่ได้สิ่งสิ่งนั้นมาก็มีนะครับเนี่ยฮะคือเป็นเหตุปัจจัยครับถึงบอกว่ามันก็จะผมก็จะบอกวิธีนะฮะที่ทำให้ ก่อนที่จะเกิดนะครับเหตุการณ์สำคัญของเราก่อนจะเรียนจบก่อนจะแต่งงานก่อนจะย้ายงานก่อนจะส่งผลงานสำคัญนะหรือว่าก่อนจะเปลี่ยน ปีนะครับหรือว่าก่อนจะวันเกิดนะครับควรทำอย่างไรบ้างนะฮะก็ลองเข้าไปดูในคลิปนี้ได้ครับ นี่ผมก็จะแนะนำว่าควรจะทำอย่างไรนะครับก่อนที่ วันสำคัญของเราครับมันจะเกิดนะครับเราก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะโอเคนะครับ ทำไม ใกล้วันสำคัญของคนเราอ่ามักจะเกิดเหตุการณ์ร้ายก่อนเป็นประจำนะครับเนี่ยคือ หัวข้อนะครับโอเคนะฮะ ก็นะครับในช่วงนี้ เพื่อนๆมีไหมเคยมีประสบการณ์ไหมครับว่า กำลังจะ มีวันสำคัญหรือถึงวันสำคัญของตัวเราเองนะครับแล้วอยู่ๆก็มีเหตุอะไรที่ทำให้ไม่ได้ไปไม่ได้เจอไม่ได้ประสบหรือว่าไม่ได้สิ่งสิ่งนั้นมาครับลองเขียนมาคุยกันบ้างนะฮะผมว่าหลายคนน่าจะมีประสบการณ์นะครับเรื่องราวแบบแปลกๆเรื่องราวที่เราคาดไม่ถึงนะครับนี่ผมเจอหลายคนเลยครับเพื่อนหรือคนรู้จักนะครับกำลังจะบวชครับปรากฏว่าสมัยวัยรุ่นนะเขากำลังจะบวชนะครับ แล้ว ก็อยู่วัดนะฮะแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะไปหานะครับเขาไม่ให้ออกจากโบสถ์เลยนะไม่ให้ออกจากกุฏินะครับ ปรากฏว่ารุ่งขึ้นจะบวชแหละก็เคาะประตูนะฮะเดินออกมาแล้ว ชวนออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ารถคว่ำนะฮะมอเตอร์ไซค์คว่ำ ไม่ได้บวชครับเพราะว่า เสียชีวิตนะฮะแต่แบบนี้ก็มีแล้วก็อีกท่านนึงฮะกำลังจะได้ตำแหน่งครับคือสอบติดราชการนะครับกำลังจะไปรับตำแหน่งเลยนะฮะ เดินทางไปนะครับปรากฏว่า คนขับนะฮะคนขับรถปรากฏว่าเขากึ่มๆนะฮะฉลองนะครับก็เลยปรากฏว่าลงทางข้างทางนะฮะลงเหวก็เสียชีวิตนะครับนี่มันเป็นรอยต่อเห็นหลายคนนะฮะคนรอบตัวเยอะมากเลยรอยต่อสำคัญนะครับฉะนั้นระมัดระวังกันนะครับแล้วก็ผมก็มีวิธีที่แนะนำนะฮะโอเคนะประมาณนี้นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะฮะใครที่มีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนะครับในการกำลังจะทำอะไรใหม่ๆกำลังจะได้สิ่งใหม่ๆแล้วปรากฏว่ามีเหตุหรือมีกรรมหรือคนรอบข้างเรานะฮะลองเขียนมาคุยกันได้นะครับโอเคนะฮะวันนี้วันแรกนะครับของสัปดาห์นะฮะก็ระมัดระวังกันนะครับแล้วก็ฝากเรื่องของไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ฮะก็ดูได้ว่าช่วงสัปดาห์นี้ครับมีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษบ้างนะฮะก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้ดูดวงนะครับรายคนนะฮะต้องบอกบ่อยๆเพราะว่าช่วงนี้คนเขียนมาเยอะมากครับแล้วก็ทั้งเรื่องของดูดวงนะฮะหลายคนก็ไม่ได้ดูครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้าไปอ่านใน inbox นะครับคืออาจจะอ่านบ้างแต่ว่าตอบไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคฮะขอบคุณมากๆครับคุณคนเขาเรียกขอบคุณ Super Thanks นะครับขอบคุณทุกๆวันนะฮะแล้วก็รักษาร่างกายเราเยอะๆนะครับช่วงนี้คนป่วยไข้ไม่สบายเยอะดูแลลูกหลานหรือคนรอบข้างแล้วนะครับช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็อุบัติภัยนะครับช่วงนี้จะมาเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะมันจะมีเหตุปัจจัยเรื่องของภัยต่างๆแปลกๆภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยเรื่องของรถนะครับเยอะขึ้นนะฮะก็บอกคนรอบข้างด้วยนะฮะขอบคุณที่ได้เจอกันทุกๆวันนะครับเราดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันฮะเริ่มกรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎครับมีข่าวดีนะครับในเรื่องการงานครับดาวการงานนะครับคือดาวอังคารนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งกดุมภะคือเงินทองนะครับข้อดีครับคือสามารถจะ ถ้าค้าขายขายดีนะฮะหรือว่าจะคุยเรื่องผลประโยชน์โอกาสสำเร็จยังมีนะครับเพราะมันมีดาวศุกร์มาประกบทำให้ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับถ้าต้องการจะกระตุ้นเงินทองหรือว่า ต้องการจะคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ในที่นี้มันจะเป็นไม่จำเป็นต้องเงินทองถูกไหมฮะบางทีมันเป็นโอกาสเป็นจังหวะเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับวันนี้พอคุยได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับอุปสรรคมันมีเรื่อยๆนะฮะในช่วงนี้เพราะว่า ดาวอังคารคือดาวการงานนะครับ มันมีตัวที่เป็นอุปสรรคหรือศัตรูของการงานก็คือดาวเสาร์แล้วตอนนี้ดาวเสาร์มันแอบเล็งอยู่ข้างนอกนะครับมันเล็งการงานเราแปลว่าเผลอหน่อย โดนทิ่มโดนแทงโดนหักหลังหรือว่ามีการเปลี่ยนแผนนะหรือว่าอีกอย่างคือคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้งรังแกครับแสดงว่าเป็นอะไรก็ตาม ช่วงนี้งานอย่าประมาท พลาดนิดเจอคนทิ่มแทงหรือว่าเจอเล่นงานเจอตำหนินะครับวันนี้เราจะได้รู้ดวงล่วงหน้าว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการงานเป็นพิเศษข้อดีคือมันก็เคลียร์ แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาได้ดีฮะทีนี้ครับมันมีนัยยะอย่างครับในช่วงนี้คนราศีกรกฎครับคือต้องระวังนะครับในเรื่องของเงินนะฮะมันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่เรา ไม่ได้เตรียมการไว้ครับเพราะว่าในช่วงนี้ดาวอาทิตย์นะครับคือดาวการเงินโคจรตำแหน่งวินาศนะครับมันเลยมีนัยยะว่าหนึ่ง อะไรกันไม่รู้ อยู่ๆก็มีค่านู่นค่านี้ค่านั้นโผล่มาสองบางคนบางทีมีคนกู้ยืมหรือสาม ช่วงนี้ต้องใช้เงินไปกับการงานสังคมหรือใช้เงินไปกับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องเข้าหรือว่านัดหมายใครหรือซื้อของให้ใครหรือมีนัดคืออะไรก็ตามนะครับมันเป็นรายจ่ายจุกจิก นอกบ้านนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนในครอบครัวแต่ว่ามันเยอะเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ก็เรารู้ดวงล่วงหน้าก็เซฟแล้วก็ป้องกันแล้วก็หาวิธีค่อยๆ รัดกุมในเรื่องการเงินที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อมาเรื่องของ แต่ข้อดีนะของของเรื่องเงินนะครับ ถ้าเดือดร้อนนะฮะหรือว่าถ้าเกิดวิกฤตเรื่องเงินทองเดี๋ยวมันจะมีทางแก้ทางออกมา ทันเวลาเสมอแต่ว่ามันต้องให้เราร้อนใจก่อนถึงจะมีทางออกนะครับ โอเคต่อมาเรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะฮะถือว่าดวงดีนะโสดแบบมีคุณภาพนะฮะคือไม่ต้องมีก็ได้แฟนหรือว่าถ้ามีก็คัดสรรไม่ได้ว่าโอ้โหหยิบใครมาเป็นคู่เราก็ได้ไม่ครับเรียกว่าคนกรกฎเด่นในเรื่องของการคัดเลือกนะครับคือช่วงนี้ดวงถ้าคุยกับใครเขารู้สึกดีกับเรา หรือจีบใครโอกาสที่จะใกล้ชิดสนิทกันมากกว่าเดิมก็มีนะครับความรักก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะแต่ใครที่มีคนกำลังหรือปลูกต้นรักที่ไหนอยู่นะฮะก็กำลังเจริญเติบโตไปให้มันเติบใหญ่มากขึ้นนะครับ โอเคเนาะต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาด้วยกันได้ใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจ ปรึกษาแฟนนะครับ ปรึกษาคนที่คุณรักเคารพและศรัทธาหรือว่าอยู่ใกล้เขานะฮะหรืออยู่จะบอกว่าให้เข้ามาช่วยกันนะฮะก็สำเร็จนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้คือหนึ่งปวดหัวนะครับ ความดันช่วงนี้แล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวเหมือนกับเครื่องร้อนช้านะครับในการทำงานส่วนท่านในวัยสวครับเครื่องร้อนช้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องและปวดท้องระวังอาหารเป็นพิษนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดี ในการทำเรื่องสำคัญในการเจรจาในการต่อรองในการพูดคุย ในการโน้มน้าวใจใครนะครับ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของปากวาจาเด่น การแก้ปัญหาการเจรจาช่วงนี้สามารถทำได้และทำได้ดีใครที่แบบตั้งใจนะฮะอยากจะช่วยเหลือใครครับวันนี้ก็สามารถช่วยเหลือได้ ดวงคนราศีสิงห์นะฮะวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงคือดาวพระจันทร์เขาโคจรตำแหน่งมรณะนะครับมันจะมีเหตุให้น้อยใจไม่สบายใจนะครับใจคอหดหู่หรือไปเจอเรื่อง เจอข่าวอะไรที่แบบ เรียกว่าต้องถอนหายใจนะฮะหรือไปเจอเรื่องที่แบบ บางทีเนาะมันแก้ไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งหนักแน่นสอง ถ้าเครียดวิตกกังวลอย่าเพิ่งรีบพูดนะฮะหรือยังเพิ่งรีบทะเลาะเบาะแว้งกับใครครับบางทีมันจะมีคนกวนประสาทแล้วเราโมโหปากแล้วก็ไว ฉะนั้นวันนี้ต้องปากหนักหน่อยนะ พูดคุยอะไรก็ พยายาม safe safe คำพูดวาจาหน่อยนะครับ ข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือถ้าเดือดร้อนจะมีตัวช่วยมีคนช่วยเหลือ งานการที่ทำนะครับ มันมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะแต่สำคัญข้อหนึ่งคือเราคนราศีสิงห์ช่วงนี้ปัญหาเก่ากำลังจบลงไปปัญหาใหม่กำลังมาหรือปัญหาใหม่กำลังทับซ้อนกับปัญหาเก่าอยู่แปลว่าช่วงนี้งานแก้ปัญหาเยอะงานตึงเครียดบ่อยเข้ามาบ่อยนะครับ แต่เดี๋ยวก็ค่อยๆเคลียร์ทีละเรื่องได้ มันเหมือนกับว่าภาระเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ยังพอรับมือได้อยู่คุณเป็นเดอะแบกของบ้านของออฟฟิศของครอบครัวของที่ทำงานแต่ฉะนั้นมันก็เลย ต้องแบกรับภาระหลายๆเรื่องนะครับแบกรับภาระความหวังหรืออะไรก็ตามนะครับแต่รับมือได้อยู่นะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้อาการมันเป็นเป็นแบบนี้นะครับก็หนักแน่นหน่อยนะการเงินหมุนทันแก้ปัญหาการเงินได้ค้าขายดีมีโอกาสทำกำไรพิเศษแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการซื้อของที่อยากได้มานานนะครับดวงการเงินพอรอดพ้นวิกฤตได้ ส่วนเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับการทำสิ่งใดก็ตามระยะนี้ก็ มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะถ้าช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าแก้ปัญหาให้แก่กันและกันดวงมันเสริมกันและกันนะครับถ้าใครเดือดร้อนสักคนหนึ่งก็สามารถช่วยเหลืออีกคนหนึ่งได้นะครับพอจะปรึกษาหรือกันได้ แล้วก็ระยะนี้ระวังดวงแฟนป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ระวังเขาอาจจะ มีความทุกข์ใจเรื่องงานเรื่องเงินบางอย่างอยู่ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะฮะก็จะช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ต่อมาครับแต่คนโสดนี่ต้องเตือนนิดนึงว่าช่วงนี้นะครับใครเข้ามาก็ดูดีๆครับ มันมีพวกแบบเข้ามาแล้วเนียนๆนะฮะมีความลับมีคู่อยู่แล้วเข้ามาก็เตือนนิดหนึ่งว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบสนิทเกินนะฮะคอยจับไตดีๆคอยจับสังเกตดีๆนะฮะโอเคเนาะ สุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัวร้อนในตัวร้อนระวังโควิดนะครับท่านจินตวัยสวคล้ายๆกันครับครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวตื่นมาไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใส แล้วก็ช่วงนี้ดวงมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายแล้วก็ง่วงนอนตลอดวันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ดูแลร่างกายดีๆนะมันเหมือนกับกำลังจะป่วยนะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศี กันย์ครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์มันมีดวงอย่างครับราศีกันในดาวประจำตัวคือดาวพุธและยังโคจรโดดเด่นอยู่คือโคจรอยู่ในตำแหน่งก็เรียกว่าเป็นลาภะโชคลาภนะครับช่วงนี้ดวงยังเด่นนะฮะมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรก็เคลียร์แล้วก็แก้ได้ดาวพระจันทร์โคจรเล็งนะครับมันให้โชคให้ลาภนะครับ ใครขอเขาเรียกขอให้ใครช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือขอให้ใครมาแก้ปัญหาให้ก็ยังพอที่จะแก้ปัญหาได้ช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะฮะก็มันมีวิธีของมันในการแก้ปัญหาทำให้ปัญหามันคลี่คลายหรือถ้ามีอะไรก็ตามที่แบบหนักใจไม่ค่อยสบายกายใจเดี๋ยวก็เคลียร์ได้แล้วก็จบลงได้ดีนะครับผมก็ยังมองว่าคนราศีกันเนี่ยผลงานเป็นที่น่าพอใจช่วงนี้ปากดีคุยแล้วก็โน้มน้าวใจใครได้ช่วงนี้ ปัญหาปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องการงานและการเงินครับอยู่ๆก็มีปัญหาให้ต้องรีบแก้ไขด่วนปุบปับฉับพลันบางทีมีเรื่องของหลุดหลงลืมทำให้เกิดปัญหาด้วยตัวเองก็ได้นะครับฉะนั้นคุณต้องมีสมาธิในการทำงานหน่อยแล้วก็อีกอย่างคือใคร ในที่ทำงานครับเขาเดือดร้อน เรียกเราอีกแล้วนะครับเรียกเราไปอีกแล้วประจำ หัวหน้าเนี่ยนะครับบางทีหรือคนรุ่นพี่อะไรก็ตามนะฮะมันจะเป็นขาประจำที่ชอบใช้งานเราแล้วก็ช่วงนี้เอาอีกแล้วนะครับใช้บ่อยนะครับฉะนั้นทำให้เราอาจจะทำงานหลักได้ไม่เต็มที่นะฮะจะได้รู้โอเคช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวก็เคลียร์ได้ให้รู้หน่อยว่าช่วยโอเคนะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องงานแล้วก็ถ้าใครใช้เววานก็ทำไปนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ระวังอย่างครับคือ ระวังงานหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆครับ แต่ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ครับมันมีมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ซื้อของส่วนตัวนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับความรักหรือว่าเกี่ยวข้องกับแฟนนะฮะค่าใช้จ่ายกับครอบครัวก็มาครับมันเป็นค่าใช้จ่ายครอบครัวที่ บางอย่างมันเสียมันหายมันพังหรือว่าต้องเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับคนหรือบ้านนะครับที่ต้องใช้จ่ายในช่วงวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับมันมีความการคาบเกี่ยว รายจ่ายช่วงนี้เยอะ แต่ว่าหมุนได้ทันข้อดีคือหมุนได้ทันแหละนะครับ ค้าขายเด่นมีกำไรพิเศษพิเศษเข้ามานะฮะ แล้วก็เรื่องของความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักก็เป็นช่วงที่ดวงยังพอ control ได้ครับ control สถานการณ์นี้รูปแบบต่างๆนานาได้นะครับถ้ามีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอะไรก็ตามนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่คุณยังคุมเกมอยู่นะเพราะอย่างน้อย เราก็ไม่เล่นตามเกมถ้าเกมนั้นมันจะทำให้เราปวดหัวแล้วก็มีความทุกข์ใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามอยู่ด้วยตัวคนเดียวให้ได้ ช่วงนี้คุยก็คุยดีๆต่อกันแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆนานาก็ในช่วงนี้ถ้าเกิดปัญหาชีวิตคู่นะครับก็ถ้าร่วมแก้ไขด้วยกันไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบแก้ไขนะครับไปยุ่งยุ่งเรื่องอื่นก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าดวงความรักเรายังไม่ค่อยเหมาะกับการแก้ปัญหา แบบเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็ประการสำคัญครับในช่วงนี้ดวงเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับอันนี้ระวังนะฮะโรคประจำตัวใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้มันกำเริบขึ้นมาได้ครับ ส่วนอีกอย่างคือเรื่องของการเรียกว่าปวดหัววิงเวียนศีรษะนะครับน้ำหนักตัวขึ้นเรื่อยๆนะ save ร่างกายนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับระยะนี้ช่วงนี้ดวงตาสายตามีปัญหานะครับมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวเหมือนก็โรคออฟฟิศซินโดรมพยายามช่วงนี้ลุกออกกำลังกายหรือว่าขยับแข้งขยับขาบ้างนะครับนี่คือตัวช่วยนะฮะและที่สำคัญอีกอย่างครับในระยะนี้ครับมุมดาวนะครับดาวอังคารโคจรหรือว่าอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับดาวอังคารคือเรียกว่าเจ้าเรือนภพสหชะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านเอ้ยเกี่ยวข้องกับรถนะครับเกี่ยวข้องกับการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการนัดหมายเยอะนะครับช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะฮะเรื่องของรถเสีย เรื่องการเดินทางสูงขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ระมัดระวังคนใกล้ตัวหรือคนที่เราร่วมทำงานด้วยครับเขาอาจจะวางยาจะทำงานผิดพลาดแล้วให้เราแก้ไขหรือว่าแทงข้างหลังฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานนะฮะโอเคนะ ต่อมาครับ บทสรุปนะฮะคนราศีกรกฎเสน่ห์กรกฎเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับปากแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวหลายดวงที่มารุมมาตุ้มโคจรทับแบบณปัจจุบันอยู่มันเกิด เรียกว่ากิจกรรมที่ทำให้งานเรายุ่งงานเราเยอะงานเราหนักอยู่ตลอดเวลา ควรจัดลำดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลังนะครับแล้วก็พยายามนิดนึงหาคนมาช่วยหรือหาอะไรที่จะช่วยทำให้งานบางอย่างมันจบลงได้ดีแต่ถ้าต้องรับงานในช่วงนี้พยายามให้งานเบาๆก่อนแล้วค่อยรับนะครับอันนี้คือแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวมีงานแทรกงานด่วนในระหว่างที่เราทำอยู่แล้วมันจะทำไม่ทันแล้วมันจะเสียชื่อนะครับฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานดีๆว่าอะไรควรทำก่อนหลัง ระวังค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น เยอะอย่างครับช่วงนี้ระวังคนเข้าใจผิดนะฮะโอเคเนาะ กรกฎไม่ธรรมดาช่วงนี้กรกฎมีอะไรยุ่งๆเยอะต่อมาครับไม่แพ้กันคนราศีสิงห์นะฮะกิจกรรมวันนี้ก็ยุ่งๆพอสมควรเพราะว่าดาวหลายดวงมารุมมาตุ้มโคจรทับเมื่อสักครู่นี้ของของกรกฎเขาโคจรตำแหน่งการเงินแต่ว่ามันก็ทำให้มีปัญหานะครับเกี่ยวพันกันนะฮะของ กรกฎกับสิงห์คล้ายๆกันหนึ่งคือเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ระวังเรื่องของการหมุนเงินการใช้เงินการแก้ปัญหาการเงินนะครับช่วงนี้มันแก้ไม่จบสักทีนะฮะแล้วค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องหาเงินพิเศษหรืออย่างน้อยเราก็ต้องหาวิธีอุดรอยรั่วนะครับแปลว่าช่วงนี้ถ้าจะเกิดปัญหาก็คือเงินนะครับช่วงนี้ค้าขายนะครับ ยังติดติดขัดขัดตึงๆนะครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรที่เงินอาจจะยังไม่ค่อยเรื่องใจนะครับก็ค่อยๆแก้ไปเนาะหาวิธีทำการตลาดหรือว่าหาวิธีเร่งยอดขายกันนะครับระยะนี้ครับคนราศี สิงห์นะครับเป็นสิ่งที่มี ความเป็นตัวของตัวเองสูงนะฮะช่วงนี้รู้สึกว่าอารมณ์ศิลปินนะฮะอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เบื่อๆก็จะทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังอารมณ์ด้วยนะครับแล้วก็อารมณ์ไม่ง้อไม่แคร์เริ่มเยอะขึ้น บางทีจะรักษาน้ำใจใครทุกคนนะครับ มันก็ลำบาก ก็อยากจะพูดตรงๆหรือว่าอยากจะไม่อยากเฟกครับในช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างอารมณ์ศิลปินนะครับ ทำให้การทะเลาะเบาะแว้งกับคนได้ง่ายคนก็ไม่เข้าใจผิดเราได้ง่ายหรือการกระทำอะไรก็ตามคนจะตีความหมายในอีกมุมหนึ่งได้ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุยหรือเบหรือว่าจะเจรจาหรือว่าจะอธิบายก็โอเคนะครับพยายามอย่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอย่างเดียวเสมอ แล้วก็มีอะไรให้คุยหรือคุยกับที่ปรึกษานะครับเขาจะได้ช่วย support เมื่อเกิดปัญหาได้นะครับฉะนั้นสิงห์นะครับ ถ้าเตือนก็คืออย่าทำอะไรคนเดียวแล้วถ้ามีปัญหาหาตัวช่วยนะครับพยายามหาตัวช่วยให้เยอะที่สุดถ้าทำได้นะโอเคนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับในช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการตัดสินใจเรื่องสำคัญรอสักวันพรุ่งนี้นะครับมาดูดีดีกว่านะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศี กันย์นะครับ เสน่ห์การเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นนะครับ two-tone สองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนดวงตามีพลังแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมนะครับคนราศีกันย์มีความพิเศษคือเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้แก้ปัญหาการเงินได้ดีมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับประสบความสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานฮะที่มีอะไรใหม่ๆให้ทำหรือว่าถ้ามีปัญหาก็จะแก้ปัญหาได้ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อเรียกว่า คนช่วยเหลือครับยังพอมีครับแต่ว่าช่วงนี้ดาวความรักครับก็ถ้ามีปัญหาก็ตามก็รีบเคลียร์นะฮะยังพอจะเคลียร์จัดการเรื่องต่างๆนานาระหว่างกันและกันได้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรียกว่าคนในครอบครัวครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็อาจจะต้องมีการหมุนเงินเกี่ยวกับคนในครอบครัวในช่วงนี้เยอะหน่อยครับแต่ยังดีที่มันหมุนเงินได้ครับโอเคฮะจบครับ ขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้ตื่นมาสดชื่นแจ่มใสคิดสิ่งใดสำเร็จมีสิ่งดี มีดวงดีๆนะฮะแล้วก็มีโชคดีๆเข้ามานะครับ ช่วงนี้อาจจะฝืดๆเรื่องค้าขายนิดนึงนะฮะทั้งสามราศีก็หาวิธีกระตุ้นยอดขายนะผมมองว่าเรื่องเงินมันก็เริ่มที่จะมีอะไรให้ต้องคิดและให้ต้องกังวลนะครับค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องอย่างทันเวลาอยู่ในการแก้ปัญหาครับโอเคครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เจอกันผมรอที่นี่ที่เดิมแล้วก็ช่องเดิมแล้วก็ดูแลร่างกายคนในครอบครัวลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงและบุปการีด้วยนะครับสวัสดีครับ